แนวทางการดูแลสุขลักษณะของการประกอบกิจการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติ ผู้ประกอบการจะต้องดูแลบำรุงรักษาตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติให้คงสภาพดีใช้งานได้อย่างปลอดภัย หากพบว่าระบบการทำงานส่วนใดชำรุดหรือบกพร่องต้องจัดการแก้ไขให้ดีดังเดิม รวมถึงการดูแลรักษาความสะอาดทั้งสถานที่ตั้ง บริเวณที่ตั้ง ตัวตู้ภายนอกและภายในตลอดทั้งวัสดุกรอง โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. ตรวจสอบดูแลระบบการทำงานของตู้น้ำตามข้อแนะนำผลิตภัณฑ์ 2. ทำความสะอาดสถานที่บริเวณที่ตั้งของตู้น้ำเป็นประจำทุกวันเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองและเชื้อโรค 3. ทำความสะอาดพื้นผิวตัวตู้ภายนอกหรือโครงตู้ ควรเช็ดทำความสะอาดทุกสัปดาห์ เนื่องจากด้านนอกจะมีฝุ่นละออง หากไม่มีการทำความสะอาดจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ 4. การทำความสะอาดช่องระบายน้ำเพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนแมลงและสัตว์พาหะนำโรค ควรเช็ดทำความสะอาดบริเวณฝาเปิดปิดช่องจ่ายน้ำและล้างทำความสะอาดภายในช่องจ่ายน้ำเป็นประจำทุกวัน 5. การทำความสะอาดหัวจ่ายน้ำเป็นประจำทุกวัน จะทำให้ไม่มีคราบสกปรกฝุ่นละอองและสิ่งปนเปื้อน ควรเช็ดทำความสะอาดสัปดาห์ละครั้ง โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เปิดน้ำจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติทิ้งไว้สักครู่ 2. ใช้ไม้พันสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดทำความสะอาดหัวจ่ายน้ำและบริเวณโดยรอบทิ้งไว้ให้แห้ง 3. เปิดน้ำจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติทิ้งสักครู่ก่อนให้บริการในครั้งต่อไป 6. ล้างทำความสะอาดและเปลี่ยนไส้กรองตามระยะเวลาและข้อเสนอแนะของผลิตภัณฑ์หรือเมื่อพบการปนเปื้อน 7. ล้างทำความสะอาดถังสำรองน้ำดื่มภายในตู้อย่างน้อย 1 ครั้งต่อเดือน 8. หมั่นตรวจสอบดูแลคุณภาพน้ำดิบที่เข้าระบบ ระบบกรอง ถังเก็บน้ำ หัวจ่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอ และไม่ควรใช้มือสัมผัสหัวจ่ายน้ำโดยตรงเนื่องจากอาจเกิดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ได้